บัลลังก์ราชันโดย อัชชา ในกลางดึกของคืนข้างขึ้น อากาศที่หนาวเย็นในหมู่บ้านพิวรี่ ซึ่งตั้งอยู่ในแนวเขตป่าสนห่างไกล พายุหิมะเพิ่งพัดผ่าน ทิ้งร่องรอยเอาไว้ แสงจันทร์อันเจิดจ้าสาดกระทบหิมะจับหนาขาวโพลน คืนนี้ควรจะสงบ ผู้คนทั้งหมู่บ้านเตรียมตัวพักผ่อน หลังจากทำไร่ทำสวนเหนื่อยล้ามาทั้งวัน แต่ต้องพากันตื่นตระหนก เมื่อได้ยินเสียงเห่าหอนรับกันเป็นทอดมาจากทุกทิศ เสียงเคาะเกราะไม้ถี่รัว กองไฟสว่างไสวโชติช่วงทั่วทั้งหมู่บ้าน ชาวบ้านที่เป็นชายฉกรรจ์ถือคบไฟมารวมตัวกันที่ลานกลางหมู่บ้าน เสียงเจ้าบ้านตะโกนร้องสั่งให้ผู้หญิงและเด็กซ่อนตัวอยู่ในที่ปลอดภัย หมาป่าจ่าฝูงกำลังมุ่งตรงมาที่นี่ ใครสักคนในกลุ่มร้องบอก ที่กลางลานของหมู่บ้าน ชายฉกรรจ์หลายคนยืนรวมกลุ่ม ในมือมีอาวุธแทบทุกชนิดที่หยิบฉวยมาได้ สายตาทุกคู่มองไปยังทางเข้าหมู่บ้าน บนป้อมสูง ยามที่เฝ้าอยู่ส่งสัญญาณบางอย่างลงมา ไม่นานก็เห็นม้าสีขาวปนน้ำตาล ควบอย่างรวดเร็วตรงมายังหมู่บ้าน ชายเหล่านั้นต่างกระจายตัวให้รถม้าวิ่งเข้ามาจอด ทั้งหมดยกปืนขึ้นเล็งไปยังรถม้าโดยทันที ชายผู้บังคับรถม้าคันนั้นตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ อย่ายิง ข้ามาขอความช่วยเหลือ ได้โปรดช่วยนายหญิงของข้าด้วย ร่างนั้นตะกายลงมาจากที่นั่งบังคับม้า ชายวัยกลางคนร่างกายเต็มไปด้วยริ้วรอยจากการถูกทำร้าย มองดูก็รู้ว่าเป็นร่องรอยจากสัตว์ มือเปื้อนเลือดที่จับประตูรถม้า อันมีร่องรอยการถูกจู่โจมกัดตะกุยจนไม้บางส่วนแหว่งวิ่น ชายนั้นยังไม่ทันได้เปิดประตู ก็สำลักเลือดตัวเองตาเหลือกค้าง สิ้นใจไปต่อหน้าชาวบ้านเหล่านั้น ทั้งหมดลดปืนลง เมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดดังออกมาจากรถม้า เจ้าบ้านตรงเข้าไปเปิดประตู ภายในรถม้าเละเทะไปหมด สัมภาระที่หล่นกระจาย คนโดยสารที่เหลือชีวิตอยู่เพียงคนเดียวนั้น บาดเจ็บสาหัส เหมือนผ่านการต่อสู้ที่เหี้ยมโหด ร่างกายที่เต็มไปด้วยรอยขบกัดของสัตว์ สีหน้าเจ็บปวดระคนตื่นตระหนกของเธอ ทำให้ทุกคนถึงกับตะลึง สตรีผู้นั้นนางตั้งครรภ์แก่ และตอนนี้นางดิ้นรนเพื่อมีชีวิตรอดพอจะให้กำเนิดบุตรของเธอ ใครก็ได้ไปตามนางทิสขี้เมามาที่นี่ ถ้ามันยังเมาอยู่ก็ทำให้มันสาง ข้ามีงานด่วนให้มันทำ เจ้าบ้านตะโกนสั่ง ลูกบ้านคนหนึ่งวิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว ส่วนตัวเขาและคนที่เหลือต่างก็ช่วยอุ้มร่างของสตรีท้องแก่ ซึ่งหายใจรวยริน นางยังมีสติดีอยู่ ทั้งที่มีบาดแผลใหญ่ เลือดยังคงไหลริน เรือนพักคนเดินทางหรือเป็นเรือนพยาบาลก็ไม่ผิดนัก ถูกดัดแปลงเป็นที่สำหรับคนบาดเจ็บ เรือนหลังนี้มีข้าวของสำหรับรักษาคนเจ็บเบื้องต้น รวมทั้งของใช้บางอย่าง เหล่าอาสาคุ้มครองหมู่บ้านเคยชินกับเหตุการณ์แบบนี้ จึงหยิบจับของที่จำเป็นต้องใช้มาเตรียมไว้รอ ท่านลุง ลูกของข้าได้โปรดช่วยให้เขาได้รอด มือเรียวงามซึ่งเปรอะไปด้วยเลือด คว้าชายแขนเสื้อของเจ้าบ้านวัยกลางคน ดวงตางามสีเทาสุกใส บัดนี้เอ่อคลอด้วยหยาดน้ำ เธอเป็นสตรีที่สวยมาก เจ้าบ้านกุมมือหญิงนั้นไว้ แม่หญิงข้ายินดีช่วยเท่าที่สามารถท่านเข้มแข็งเอาไว้เถิดนะ เจ้าบ้านปลอบใจ มองใบหน้าที่บิดเบี้ยว นางครวญครางทุกข์ทรมาน ทว่าสีหน้านั้นเจือไปด้วยความเปี่ยมสุข อาการดิ้นรนของทารกในครรภ์ที่ต้องการออกมาดูโลก ทำให้เธอพยายามอดทนเพื่อให้กำเนิดเด็กคนนี้ เอามือสกปรกของพวกแกออกไปจากตัวข้า เสียงตะโกนสบถปากจนแทบอยากอุดหูตามออกมาเป็นชุดดังอยู่ข้างนอก ไม่มีใครสนใจวาจาหยาบคายของหญิงขี้เมา เนื้อตัวเหม็นกลิ่นเหล้าคลุ้งอยู่ตลอด เจ้าบ้านละจากหญิงบาดเจ็บเพื่อมาจัดการกับลูกบ้านที่ไม่น่าคบหาคนนี้ ทิส หุบปากของเจ้าทีเถอะ เจ้าบ้านตวาดดุดัน ซึ่งทำให้ร่างอ้วนที่กำลังอ้าปากก่นด่าหุบปากโดยทันที แต่ก็ยังไม่วายส่งสายตาเกรี้ยวกราดไปยังชายสองคนที่ยืนทำหน้าเครียด ผู้ไปขุดแซะนางออกมาจากถังเบียร์ <laughs> ท่านเจ้าบ้านอยู่ที่นี่ด้วยขออภัยให้แก่ข้าด้วยที่เสียงดังไปหน่อย เจ้าไปล้างมือให้สะอาดก่อน แล้วห้ามเอะอะอะไรอีก ไม่อย่างนั้นข้าจะจับเจ้าขังไว้สัก3 วัน เจ้าคงรู้ดีนะ เจ้าบ้านสั่งด้วยสีหน้าเครียดเข้ม ทิสไม่กล้าหรอกท่านเจ้าบ้าน อ้าว นั่นใครกันหรือ หญิงร่างอ้วนชะโงกหน้าไปดูด้านหลังของท่านเจ้าบ้าน ซึ่งมีสุภาพสตรีผิวผ่อง นอนอยู่บนผ้าใบเนื้อหยาบ อาการที่มองเห็นก็รู้ได้ทันทีว่านางกำลังจะให้กำเนิดบุตร คนเดินทางผ่านมา เจ้าอย่าเพิ่งถามมากเลย รีบไปล้างเนื้อล้างตัวให้สะอาด แล้วมาช่วยนางที ทิสกระวีกระวาดไปล้างมืออ้วนใหญ่ จนถึงข้อศอก ไม่นานนางก็มาคุกเข่าอยู่ระหว่างขาของสตรีผู้นั้น ชายฉกรรจ์ในห้องต่างก็เดินออกไปรออยู่ข้างนอกอย่างรู้งาน เหลือเพียงหญิงชาวบ้านสองคน ซึ่งถูกตามตัวมาก่อนหน้าที่ทิสจะมาถึงไม่นาน เข้ามาคอยเป็นผู้ช่วยสตรีร่างบอบบาง เพื่อช่วยทารกที่กำลังจะถือกำเนิด เสียงร้องโหยหวนของฝูงหมาป่ายังดังอยู่รอบบริเวณที่ตั้งของหมู่บ้าน แต่ยังห่างไกลนัก คล้ายกำลังรอจังหวะที่จะเข้าจู่โจม เจ้าบ้านมองไปในความสลัวราง คืนนี้พระจันทร์ส่องสว่าง และมันกำลังจะเปลี่ยนเป็นสีแดง เจ้าบ้านมองดวงจันทร์ที่ดูน่ากลัวมากกว่าจะงดงาม ตำนานเล่าขานเกี่ยวกับมนุษย์หมาป่าในคืนเดือนเพ็ญ เจ้าบ้านได้ยินมาตั้งแต่เด็ก จนเขาล่วงเข้าวัยกลางคน นี่ก็ยังไม่เคยเห็นว่าตำนานที่เล่าจะมีมูลความจริง มันอาจเป็นกุศโลบายที่ควบคุมเด็กไม่ให้ไปวิ่งเล่นในป่ายามค่ำคืนมากกว่า เมื่อยามถึงฤดูผสมพันธุ์ของสัตว์ป่า พวกหมาป่ามันก็จะออกมาจากป่าถิ่นที่อาศัย เพื่อหาอาหารและจับคู่ ที่เขาต้องคอยระวังคือ สัตว์เลี้ยงภายในหมู่บ้านไม่ใช่มนุษย์หมาป่า แต่ทว่าคืนนี้เขารู้สึกหนาวเยือก สีของพระจันทร์ทำให้เขาฉุกคิด เรื่องตำนานทั้งที่เขาคิดว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหล รถม้ารูปทรงโบราณเขาไม่เคยเห็น ตัวรถประดับประดาด้วยของมีค่า หลังคาที่น่าจะสวยงามหักพัง เสียหายเปิดเปิงเป็นช่องกว้าง ตัวรถแข็งแกร่งทำด้วยเหล็กผสมไม้ กลิ่นหอมของไม้มีค่าส่งกลิ่นระรื่น ชนชั้นสูงจากเมืองไหนที่มีรถม้าหรูหราแบบนี้ เสียงกรีดร้องดังออกมาจากที่พักคนเดินทาง สลับกับเสียงปลอบโยนของทิส หญิงขี้เมาประจำหมู่บ้าน ทำให้เขาละสายตาจากสิ่งที่กำลังสำรวจ ลูกบ้านคนอื่นจับกลุ่มพูดคุยกันเบาๆ ไม่มีใครสำเนียกถึงความผิดปกติที่เขากำลังสงสัย ความทุกข์ทรมานของสตรีแปลกหน้าส่งเสียงถี่กระชั้นขึ้นเรื่อยๆ หากหญิงนี้เป็นภรรยาของเขา ก็คงรู้สึกกระวนกระวายด้วยความเป็นห่วง ช่างใช้เวลานานเหลือเกิน แต่เมื่อเธอเป็นหญิงแปลกหน้า เขาก็เพียงแค่รู้สึกสงสาร นางได้รับบาดเจ็บสาหัส ทั้งยังต้องพยายามคลอดลูก ใจเธอช่างยิ่งใหญ่นัก เขาไว้วางใจทิส แม้นางจะขี้เมา แต่นางก็เป็นคนเดียวที่เป็นหมอตำแยของหมู่บ้าน เด็กหลายคนถือกำเนิดโดยปลอดภัย ก็ฝีมือนางทั้งนั้น ไม่มีใครรู้ว่าทิสมาจากไหน ย้อนไปเมื่อ7 ปีก่อน ทิสเดินทางมากับอาบัส ซึ่งเป็นลูกชายของยายเฒ่านิกกี้ ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสมุนไพร ขณะที่ทิสอยู่ที่นี่ เธอเป็นคนดีคนหนึ่ง คอยช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วย คอยเป็นผู้ช่วยยายเฒ่านิกกี้ จนเมื่อ2 ปีก่อน ยายเฒ่านิกกี้ได้ล้มเจ็บและเสียชีวิตไป ทิสจึงสืบทอดเป็นผู้ดูแลรักษาคนเจ็บคนป่วยของหมู่บ้าน นางปรุงยามากมาย ช่วยให้คนทั้งหมู่บ้านแข็งแรง และไม่เจ็บป่วยง่ายๆ สิ่งที่ทำให้ทิสเปลี่ยนไปก็คือ เมื่อ6 เดือนก่อน อาบัสได้ออกไปล่าสัตว์ และหายสาบสูญไป คนที่ร่วมล่าสัตว์ในครั้งนั้น เก็บเสื้อเปื้อนเลือด ที่ขาดวิ่นราวกับถูกกระชากจากสัตว์ ที่เสียใจจนถึงกับคลุ้มคลั่ง นางรักสามีของนางมาก เมื่อสามีจากไปกระทันหัน จุดนี้เองที่เปลี่ยนแปลงทิสผู้อ่อนโยนและใจดี เป็นผู้หญิงขี้เมาปากร้าย เอาแต่พร่ำเพ้อถึงสามีที่จากไป ยิ่งเธอเมามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งหยาบคายมากเท่านั้น ไม่มีใครถือสาหญิงขี้เมาคนนี้ เพราะสงสารกับชะตากรรมของนาง มีเพียงเจ้าบ้านที่ทิสยอมเชื่อฟัง เสียงหมาป่าโหยหวนใกล้เข้ามาทุกที พร้อมทั้งเสียงกรีดร้อง ด้วยความทุกข์ทรมานของหญิงสาวที่กำลังจะคลอดบุตร เจ้าบ้านมองไปรอบๆ จู่ๆ สายลมที่พัดพรูหนาวเย็นก็นิ่งสนิท มันเงียบเกินไป ลูกบ้านหนุ่มฉกรรจ์ที่เพิ่งจับสังเกตได้เช่นกัน เจ้าบ้านทำมือเป็นสัญญาณ ซ้ายขวา ทุกคนกระจายตัวไปตามจุดทันที ในความเยือกเย็นของอากาศ ยามดึกสงัด เจ้าบ้านเพ่งมองไปในแนวป่า เห็นยอดสนไหวเอ็น โยนตัวรับกันเป็นทอดๆ เสียงหิมะพรูเบาๆในความมืด ใกล้เข้ามาทุกที เจ้าบ้านรู้สึกขนลุกชัน นี่มันตัวอะไรกำลังมุ่งมาทางนี้ นั่นมันอะไรข้าไม่เคยเจอ เท็ดเอ่ยขึ้น พลางกระชับปืนในมือแน่น ตาจับไปยังยอดสนที่ไหวเอ็นราวกับลมพัดไล่กันเป็นคลื่น ใกล้เข้ามาเนิบช้า เสียงร้องครวญครางยังดังแว่วออกมา เป็นสิ่งเดียวที่ทำลายความเงียบสงัดในค่ำคืนนี้ สัตว์เลี้ยงในคอกเหมือนจะจับสัญญาณอันตรายที่กำลังจะมาถึง พวกมันต่างก็ส่งเสียงกันเซ็งแซ่ วิ่งไปซุกตัวรวมกันอยู่มุมหนึ่งของคอก จิตใจของผู้เฝ้ารอนั้นเต้นระรัวไม่เป็นจังหวะ ทันใดนั้นยอดสนก็หยุดนิ่ง ห่างจากหมู่บ้านราว50 เมตร ลมหวีดหวิว หอบเอาความหนาวเย็นเข้าโอบล้อม ไม่มีใครทันสังเกตเห็นว่าบัดนี้พระจันทร์นั้นเป็นสีแดงราวกับเลือด เสียงกรีดร้องดังออกมาจากภายในที่พัก พร้อมกับเสียงแผดจ้าของทารก มันเป็นเสียงแห่งความยินดียิ่ง จนทำให้ผู้คนที่เฝ้าระวังอยู่ด้านนอกผ่อนคลาย ถึงกับยิ้มออกมา บางคนถึงกับถอนใจลืมตัวไปชั่วขณะ สิ่งที่เฝ้ารออยู่ภายนอกนั้นยังคงสงบนิ่ง ไม่มีความเคลื่อนไหว เจ้าบ้านสั่งความแก่เท็ดให้เฝ้าระวัง ส่วนตัวเขาเดินเข้าไปภายใน สตรีผู้ได้รับบาดเจ็บนอนหายใจรวยริน มีผ้าห่มเนื้อหยาบคลุมท่อนล่าง ข้างกายของนางในห่อผ้าเนื้อนุ่ม คือทารกน้อยหน้าตาจิ้มลิ้ม เจ้าบ้านเข้าไปคุกเข่าข้างหญิงนั้น เมื่อเธอส่งสายตาวิงวอน ริมฝีปากขยับเล็กน้อย เจ้าบ้านก้มหน้าลงใกล้ เสียงแหบพร่าแผ่วเบาพยายามที่จะพูดบางสิ่งกับเขา ท่านผู้ใจดี ข้ามีเรื่องขอร้องต่อท่าน แม่หญิง ท่านมีสิ่งใดโปรดบอกข้าเถิด เจ้าบ้านมองดวงหน้าละมุนที่ซีดขาวราวกับกระดาษ ริมฝีปากแห้งผากของนางมีริ้วรอยห้อเลือด นางคงทุกข์ทรมานจากการคลอดบุตรเป็นอย่างยิ่ง และที่สะท้อนใจ เขาเห็นเงามัจจุราชกำลังไขว่คว้าวิญญาณของนาง ใบหน้างามของนางถูกเช็ดพอให้ดูสะอาด นางสวยราวกับเทพธิดา โอ้ นางเป็นสตรีสูงศักดิ์แคว้นใด น่าเสียดายที่นางต้องเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่ หมู่บ้านเล็กๆห่างไกลเมือง บุตรชายของข้า ใคร ช่วยเมตตาบุตรของข้า ได้แม่หญิง ข้าจะเมตตาเขาตามที่ท่านต้องการ เจ้าบ้านรับคำ นางยิ้มบาง สีหน้าคล้ายสมหวัง นางถอดสร้อยทองคำ ห้อยเหรียญทรงสามเหลี่ยม ลวดลายแปลก ประดับอัญมณีสีเหลืองล้อแสงไฟระยิบระยับ ด้านหลังมีสัญลักษณ์แปลกที่เขาอธิบายไม่ถูก อักขระที่เขาอ่านไม่ออก ได้โปรดมอบมันให้เขา บอกเขานำสิ่งนี้ติดตัวไปที่ผาทิวสน รับปากข้าดูแลเขาแทนข้าด้วย ท่านผู้มีเมตตา เจ้าบ้านรับคำ นางกล่าวขอบคุณเขาเสียงแผ่วโหย สีหน้าสมหวังฉายแววชัด มือของนางสั่นระริกเมื่อเปิดเปลือยทรวงอกอวบอิ่ม ให้ทารกน้อยดื่มกิน โดยมีทิสคอยช่วยเหลืออยู่ใกล้ๆ อาการที่นางกระทำเพื่อให้ทารกได้จดจำสายใยแห่งความผูกพันระหว่างแม่ลูก มันเป็นน้ำนมครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของทารกน้อย นามว่าไคล ได้ดื่มกินจากอกมารดาผู้ให้กำเนิด เจ้าบ้านเบือนหน้าหนี มันเป็นภาพที่เขารู้สึกสะเทือนใจเหลือที่จะกล่าว เมื่อทารกกินอิ่มและหลับไป ผู้เป็นมารดานั้นก็หลับ หากเป็นการหลับชั่วนิรันดร์ นางจะไม่มีวันตื่นขึ้นมาเพื่อให้นมกับบุตรของนางอีกต่อไป 17 ปีต่อมา ชายหนุ่มร่างสูงสง่ากำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารหรูหราตัวยาว บนโต๊ะมีเชิงเทียนวางอยู่ ในมือเรียวสวยมีหนังสือพิมพ์กรอบเช้า เขากำลังสนใจข่าวท้องถิ่นที่ทำให้ใบหน้างดงามขมวดมุ่น บทความนั้นกล่าวว่า ผืนป่าสนอันหนาทึบ ปกคลุมด้วยหิมะอยู่ชั่วนาตาปี ดินแดนที่แห้งแล้งและหนาวเหน็บ มันเป็นดินแดนที่ว่ากันว่ามีหมาป่าอาศัยอยู่ พวกมันรวมตัวกันเป็นฝูงใหญ่ ตัวจ่าฝูงนั้นมีขนสีขาว มีดวงตาสีฟ้าเข้ม และเป็นประกาย มีลูกฝูง 7-8 ตัว ป่าสนแถบนี้มีผู้พบเห็นหมาป่าฝูงนี้ไม่บ่อยนัก ที่เห็นก็อยู่ในระยะไกล สิ่งที่บรรยายลักษณะจึงเป็นแค่การคาดเดา เพราะไม่เคยมีมนุษย์หน้าไหนหาญกล้าเข้าไปสำรวจยังดินแดนที่ว่านี้ เส้นทางที่จะเดินเท้าเข้าไปนั้นค่อนข้างอันตรายอย่างยิ่ง หิมะที่ปกคลุมหนาทึบไม่อาจบอกได้ว่าตรงไหนคือหลุมเหวลึก ผู้ที่รุกล้ำไม่เคยมีผู้ใดได้กลับออกมา ดินแดนที่ถูกเล่าขานย่อมท้าทายความกระหายใคร่รู้ของมนุษย์ ผู้มีใจรักการผจญภัย และต้องการที่จะสร้างชื่อเสียงให้เหล่าคณะของตน มือแข็งแรงพับหนังสือพิมพ์วางลงข้างตัว สีหน้าครุ่นคิด เมื่อครั้งยังอาศัยอยู่ที่นั่น นับแต่จำความได้ ข่าวการหายตัวไปของหลายคณะมีให้ได้ยินอยู่ทุกปี ผู้ที่กลับออกมาก็พร่ำเพ้อถึงทรัพย์สมบัติอันเหลือคณานับ บ้างก็เล่าถึงสัตว์แปลกประหลาดเกินความเป็นจริง ผู้ที่ได้ยินก็ได้แต่ฟังเป็นเรื่องขบขันไม่มีสาระ คนที่รอดชีวิตออกมาได้นั้น ไม่นานก็ล้วนแต่ฆ่าตัวตาย ไม่เคยมีใครอยู่ได้นานเกินสัปดาห์ ป่าต้องห้ามแห่งนั้นจึงน่าหวาดกลัวและเป็นปริศนาดำมืดต่อไป เมื่อพ่อบ้านเข้ามาเสิร์ฟอาหารเช้า เขาจึงหันกลับมาสนใจสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เช้านี้ขอแค่กาแฟเท่านั้นก็พอนะลุงทิม ชายหนุ่มบอกสีหน้าติดเครียด พ่อบ้านชะงักมือที่กำลังรินกาแฟสีดำข้น เหลือบมองใบหน้าสวยราวรูปสลัก สีหน้าเรียบนิ่งนั้นแสดงให้เห็นถึงความไม่สบายใจบางอย่าง มีข่าวอะไรที่ทำให้วิตกกังวลหรือครับคุณชาย พ่อบ้านวัยกลางคนซึ่งดูแลกันมานาน เอ่ยถามขึ้นเมื่อเห็นสีหน้าของนายหนุ่ม มีคณะสำรวจหายไปในป่าทิวสนอีกแล้วครับลุง ชายหนุ่มยกกาแฟขึ้นจิบ สีหน้าเครียดชัดเจน อีกแล้วหรือครับคุณชาย เฮ้อ ทั้งที่รู้ว่าอันตราย ก็ยังดื้อดึงจะเข้าไปให้ได้ มีอะไรที่ทำให้คุณชายสนใจหรือครับ ผมก็เห็นว่านี่ไม่ใช่คณะแรกที่หายไป ชายหนุ่มถอนใจ สีหน้ายังไม่คลายความวิตกกังวล คณะค้นหาพันไม้ ชายหนุ่มยิ้มเยาะ เขารู้ว่าเป็นเรื่องโกหก เห็นทีว่าผมต้องเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านพิวรี่ เร็วกว่ากำหนดนะลุงทิม จะดีหรือครับคุณชาย ท่านชายกับท่านหญิงไม่ได้พบกับคุณชายนานเหลือเกิน จะไม่รอพบท่านก่อนหรือครับ พ่อบ้านทักท้วง แต่ทว่าชายหนุ่มยังคงยืนกรานเจตนาเดิม ผมก็อยากจะอยู่รอพบท่านพ่อท่านแม่แต่ไม่มีเวลาแล้ว รถพร้อมแล้วใช่ไหม ผมจะไปเรียนแล้วนะครับ ครับคุณชาย ริชาร์ดรออยู่แล้ว พ่อบ้านค้อมตัวให้เมื่อชายหนุ่มคว้าเสื้อสูทสีดำปักอามของมหาวิทยาลัยมีชื่อ ที่รับเฉพาะทายาทของกษัตริย์ เชื้อพระวงศ์และเหล่าบุตรชายของมหาเศรษฐีเท่านั้น ทิมมองตามรถยนต์สีดำเป็นมันปลับลับออกไปจากประตูปราสาทเก่าแก่ ก่อนจะหันกลับมาสั่งให้คนรับใช้เก็บโต๊ะอาหาร หนังสือพิมพ์กรอบเช้าที่วางอยู่บนโต๊ะ ดึงดูดสายตาให้ทิมหยิบขึ้นมาคลี่อ่าน สายตาของทิมไล่ปราดไปตามตัวอักษรที่พาดหัว คณะศึกษาพันธุ์พืชหายาก ประสบอุบัติเหตุ หายไปที่ป่าเหนือใกล้เขตของป่าโบราณดินแดนต้องห้าม เนื้อหาในข่าวก็เหมือนเดิมกับคณะก่อนๆ ที่ไม่คณะสำรวจแร่ก็สำรวจแหล่งอารยธรรม แต่จุดประสงค์เดียวกันก็คือ ค้นหาสมบัติที่ว่ากันว่ามีมากมายเหลือคณานับ ที่สะดุดตาของพ่อบ้านก็คือ รูปชายคนที่นำคณะสำรวจ ชายวัยกลางคนผู้เป็นพรานนำทางได้หายสาบสูญไปในป่า ในวันที่เกิดพายุหิมะรุนแรง นี่มันตาเฒ่าดอน เจ้าบ้านพิวรี่นี่นะ ทิมลูบคางที่รกไปด้วยหนวดเคราตัดสั้น เล็มอย่างประณีต สีหน้าครุ่นคิด ไม่แปลกใจเลยที่คุณชายจะร้อนรน ไม่รอฉลองจบการศึกษากับท่านชายท่านหญิง ซึ่งเป็นพ่อแม่บุญธรรม ทิมเป็นเพื่อนกับตาเฒ่าดอน และเขามีหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงคุณชายไคล ตามที่ท่านชายโรนันได้มอบหมายด้วยความไว้ใจอย่างยิ่ง ทิมนั้นอยู่รับใช้ท่านชายโรนันมาตั้งแต่ยังไม่สมรสกับท่านหญิงเอมิเลีย รู้เห็นความเป็นไปของสามีภรรยาคู่นี้มาโดยตลอด เมื่อแต่งงานกันไม่นาน ท่านหญิงก็ตั้งครรภ์ แต่น่าเสียดายที่บุตรชายที่ถือกำเนิดอยู่ได้ไม่กี่ชั่วโมงก็เสียชีวิต นำความโศกเศร้าแก่ท่านหญิงยิ่งนัก และนางก็ไม่มีบุตรอีกเลย จวบจนกระทั่งเมื่อ10 ปีก่อน ทิมได้ติดตามท่านชายโรนันและท่านหญิงเอมิเลียไปเที่ยว และเขาได้เสนอนายท่านทั้งสองให้เดินทางไปเที่ยวยังหมู่บ้านพิวรี่ เพื่อเขาจะได้เยี่ยมเยือนเพื่อนเก่า ที่นั่นท่านหญิงเอมิเลียได้พบกับเด็กชายกำพร้า ซึ่งตาเฒ่าดอนเพื่อนเก่าของเขาได้เลี้ยงดูเป็นบุตรคนหนึ่ง ความเฉลียวฉลาดของเด็กชายผู้นั้นไม่สมควรจะหมกตัวอยู่ในป่า เด็กน้อยในวัย10 ปี หน้าตาผิวพรรณสะอาดสะอ้าน ผิดกับเด็กคนอื่นในหมู่บ้าน เส้นผมซึ่งมีสีน้ำตาลทองสวยงาม ทำให้เด็กคนนั้นดูโดดเด่นสง่างาม ราวกับเจ้าชาย แม้จะอยู่ในชุดธรรมดาที่หมู่บ้านนั้นสวมใส่ อีกทั้งกิริยามารยาทก็งดงามจับใจผู้พบเห็น ราวกับว่าเขาเป็นเจ้าชายน้อยสูงศักดิ์ได้หลงมาอยู่ในหมู่คนธรรมดา เด็กคนนั้นและท่านหญิงต่างมีชะตาที่ต้องกัน ท่านหญิงของเขาจึงขอรับเด็กชายที่เรียกขานกันว่าไคลน์มาเป็นบุตร แม้จะไม่มียศศักดิ์ตามบิดามารดาบุญธรรม ทิมก็ยอมรับเด็กชายกำพร้าหมู่บ้านพิวรี่เป็นนายน้อยของเขาด้วยความเต็มใจ ให้เกียรติเสมอท่านชายและท่านหญิง ไม่มีความรู้สึกเดียดฉัน บรรดาคนรับใช้ในบ้านไม่มีใครรู้ประวัติความเป็นมาของคุณชายไคลน์ ทุกคนรู้เพียงว่าเป็นหลานของท่านหญิง ซึ่งเธอได้รับมาเป็นบุตรบุญธรรม จึงไม่มีใครทราบประวัติของคุณชายนอกจากเขา นี่คงเป็นสาเหตุว่าทำไมคุณชายไคล์ถึงได้ร้อนรนนัก คงเป็นห่วงพ่อบุญธรรมที่เลี้ยงเขามาตั้งแต่เกิดนั่นเอง ทิมวางหนังสือพิมพ์รวมกับของเมื่อวาน วันนี้เป็นวันสอบวันสุดท้ายแล้ว เรื่องที่พูดคุยบนโต๊ะอาหารเมื่อสักครู่ คุณชายไคล์คงไม่รีรอที่จะกระทำตามที่ได้พูดเอาไว้10 ปีแล้วที่เขาดูแลคุณชายมา เขารู้ดี ทิมจึงจัดการตามที่ควร จะทำให้คุณชายไคล์ของเขาได้เดินทางไปอย่างสะดวกสบาย โดยมีเขาติดตามไปด้วยอย่างแน่นอน ทั้งสองคนบ่าวนายเดินทางมาถึงหมู่บ้านพิวรี่ ก็เห็นว่าเมื่อก่อนกับตอนนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก สิ่งปลูกสร้างที่เพิ่มขึ้นมา ก็คือแนวรั้วไม้ที่ดูสูงขึ้นและยังใหม่ เหมือนเพิ่งจะสร้างเสร็จได้ไม่นาน ชายหนุ่มกระชับเสื้อโอเวอร์โค้ทตัวหนา ผ้าพันคอพันทบเกือบครึ่งหน้า หิมะที่กำลังละลายจับแข็งเกาะติดรองเท้าบูทหุ้มข้อ เสียงดังกรอบแกรบตามจังหวะที่ก้าวเดิน ผู้คนในหมู่บ้านมีสีหน้าเฉยเมย ไม่ยินดียินร้ายกับแขกแปลกหน้าที่มาเยือน ชายหนุ่มกับชายสูงวัยเดินตรงไปยังบ้านหลังหนึ่ง หน้าบ้านมีไม้กระดานเขียนเอาไว้ว่า ที่ว่าการหมู่บ้านพิวรี่ ป้ายยังดูใหม่ มือแข็งแรงคว้าห่วงกลมที่ติดอยู่บนบานประตูไม้เคาะเบาๆ ไม่นานก็ได้ยินเสียงเคลื่อนไหวอยู่ภายใน ช่องไม้สี่เหลี่ยมถูกเลื่อนเปิดออก ดวงตาที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งวันเวลา กรอกไปมามองผู้มาเยือนในยามพลบค่ำ ก่อนที่เสียงห้าวห้วนจะเอ่ยถาม พวกท่านมาพบใคร ป้าพอลล่า ผมเอง ไคล์ เขาเอ่ยทัก นิ้วเรียวเลื่อนผ้าพันคอลงเผยให้เห็นใบหน้าขาวสะอาด ที่ไม่เปลี่ยนไปเลยในสายตาของพอลล่า นางพินิจอยู่ครู่ก่อนจะอุทานด้วยความยินดี เสียงเลื่อนดานไม้ดังขลุกขลักตามอาการที่ร้อนรน ประตูไม้ก็เปิดออก พร้อมกับร่างอ้วนโผล่เข้าหาอ้อมกอดของร่างสูงโปร่งสง่าที่แสนคิดถึงไอ้พ่อหนุ่มของป้า นี่ใช่เจ้าจริงหรือ ไคล์ยิ้มกว้าง กอดกระชับแม่นมของเขาอย่างแนบแน่น เสียงพร่ำรำพันด้วยความคิดถึง สับสนไปหมดตามอารมณ์ของผู้พูด กว่าจะแกะแขนอวบอ้วนที่กอดเอวเอาไว้ก็ใช้เวลาพอควร ดูสิ ดีใจจนลืมตัว เข้ามาก่อนเถิด อากาศข้างนอกหนาวเย็นนัก มาทางนี้เถิด ป้าจะหาอะไรร้อนๆให้ดื่ม นางคลายอ้อมกอด มืออวบอุ่ม ต้อนแขกทั้งสองให้เข้าไปยังส่วนที่อบอุ่นที่สุดของบ้าน ซึ่งมีคนนั่งอยู่หลายคน ต่างก็ลุกขึ้นชะเง้อมอง ล้วนคุ้นหน้ากันดี ป้าเมกกี้ สวัสดีครับ เมกกี้ ผู้ซึ่งเป็นภรรยาของลุงดอน อ้าแขนกอดรัดบุตรชายบุญธรรม ลูกของลุงดอน จิมมี่และร็อบ ก็เข้ามากอดตบไหล่ทักทายด้วยความยินดี ผลัดกันไถ่ถามสุขภาพความเป็นอยู่ หลังจากที่ได้จากไปนาน ทุกคนยังให้ความอบอุ่นกับเขาไม่เสื่อมคลาย รอยยิ้มของชายหนุ่ม จึงประดับอยู่ริมฝีปาก มาอยู่ท่ามกลางครอบครัวเรียบง่ายที่แสนจะอบอุ่นทำให้เขาเป็นสุขยิ่งนัก ตลอด10 ปี คนบ้านนี้เลี้ยงดูให้ความรักความปราณี เด็กกำพร้าคนหนึ่งมาอย่างดี บัดนี้พ่อผู้เลี้ยงดูอุ้มชูเขามาตั้งแต่เกิด ได้หายไปในพายุพร้อมกับคณะสำรวจปลอมๆคณะนั้น จะให้เขาอยู่เฉยได้อย่างไร ค่ำนั้น ป้าพอลล่าปรุงอาหารอย่างสุดฝีมือ ต้อนรับน้องชายคนเล็กของบ้านที่กลับมา หลังจากรับประทานอาหารเย็นเรียบร้อย ทุกคนก็มารวมตัวกันหน้าเตาผิง หัวข้อสนทนาก็คือ เรื่องการออกติดตามหาลุงดอน ป้าพอลล่ายกถาดเครื่องดื่มอุ่นมาแจก เขามองไปโดยรอบ พรมหน้าเตาผิง เป็นที่เขาและพี่ชายทั้งสองเล่นเกมด้วยกัน ฟังนิทานที่ลุงดอนเล่าก่อนจะแยกย้ายกันไปนอน ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ที่ใครต้องการทราบอย่างที่สุดก็คือ ลุงดอนเดินทางไปกับคณะสำรวจได้อย่างไร ลุงไม่เคยสนใจเงินค่าจ้างรางวัล ทั้งชีวิตของลุงพอใจในความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย หมู่บ้านพิวรี่ทำการเกษตรและปศุสัตว์มาหลายชั่วอายุคน ต่างก็พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่นี้ แม้แต่เด็กหนุ่มสาวรุ่นใหม่ ก็ไม่คิดจะย้ายถิ่นฐานไปไหน ยังคงสืบทอดเจตนารมณ์ของครอบครัวจากรุ่นสู่รุ่น เป็นเพราะป้าเอง เมื่อเดือนก่อนป้าไม่สบาย เดินเหินไม่คล่อง เหมือนเมื่อก่อน ยายเฒ่าทิสบอกว่า มีสมุนไพรหายากอยู่บนภูเขา หากเอามาผสมกับตัวยาที่มีอยู่ ป้าจะเดินได้เป็นปกติ ลุงเขาเห็นว่ามีคณะสำรวจจะเดินทางไปแถวนั้น เขาก็เลยอาสาพาไป ป้าเมกกี้ยกผ้าเช็ดหน้าขึ้นซับน้ำตา เมื่อเล่ามาถึงตอนนี้ ทุกคนในที่นั้นต่างมีสีหน้าเศร้าสร้อย ป้าน่าจะทัดทานลุงของเจ้า แม่อย่าเสียใจเลย ไม่มีใครโทษว่าเป็นความผิดของแม่หรอก หากไม่ติดว่าวัวของเราจะตกลูกแล้วล่ะก็ คงเป็นผมที่เป็นคนออกไปหาสมุนไพรที่ว่านั้น ร็อบเอ่ยปลอบมารดา เป็นความผิดของผม มันควรเป็นผม ถ้าไม่มัวแต่เอ้อระเหยเที่ยวเล่นในเมือง ผมคงมาทัดทานพ่อได้ จิมมี่กล่าวโทษตัวเอง พลางจับมือยับย่นของมารดามาแนบแก้ม เป็นกิริยาที่ดูอบอุ่นอ่อนโยนเหลือเกิน ภาพแม่ลูกที่กอดกันร้องไห้ เสี้ยวหนึ่งในจิตใจของไคล์ เขาก็โหยหามือของมารดาโอบกอดเช่นกัน ความรู้สึกแบบนั้นรางเลือนจนเขาสัมผัสได้เพียงเบาบาง แม่ หน้าตาเป็นแบบไหนนะ หากคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง และเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ